จะเมษาอยู่แล้วจะมีแฟนได้หรือยังคะแม่โปรดส่งใครมารักหนูทีนะคะ ตอนนี้แบบน้อย น้อยมาก น้อย อ่ะ มาดูชาวนอยนะคะ ขอดูหน่อยว่าลัคนาราศีอะไรที่มีสิทธิ์ตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปเฉยๆแบบไม่มีวันเกิดก็คือจะตรงแค่ประมาณ สามสิบ ไปนะคะสำหรับสาวก แปดสิบ นะคะ มาดูกันดีกว่านะ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกนะคะ สองสิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ หากใช้ไปต่อกับแม่วิชวิตเลยนะคะ ทุกคลิปเลย ฉันบอกแล้วนะว่านับตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครจะดูหัวข้ออื่นๆนะคะ สามารถกดที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทักไปถามที่แอดมินนะคะนะ ถ้าคุณกดไปแล้วนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ว่าปุ่มไหนที่มันน่ากดที่มันแบบเย้ายวนใจ เออ ก็ปุ่มนั้นนั่นแหละนะจ๊ะ ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ขาแม่มีแบบเออ มีความแบบเมตตาปราณีให้กับแบบมีนามีใจแบบปลายเดือนนี้ไหมหนูแห้งเหี่ยวหนูแบบไม่ไหวหนูแบบไม่มีงบนะอ่ะฉันให้นะคะสำหรับมีนาคมนะคะหกเจ็ดโปรลับนะคะ กดไปที่หน้าแม่ไปบอกพี่แอดมินว่าโปรลับนะคะหนึ่งแบงค์แดงรอสองวันได้สามข้อหนึ่งแบงค์แดงรอสองวันได้สามข้อนะคะนะบอกไปแล้วนะว่างบประมาณเท่านี้ฉันว่าน่าจะไหวอ่ะมาดูกันนะคะว่า หนูจะมีโอกาสมีใครเข้ามารักบ้างไหมคะแม่หนูแบบหนูไม่ไหวหนูเหงาน้อยอ่ะมาดูกันมีหรือเปล่า อ่า อะไรเนี่ยลูกสาวลูกชายฉัน Nine of Wands Devil นะคะ Four of Cups อีกต่างหากนะ Hangman นะคะ The Star เธอเธอไปทำบุญวัดไหน เออเธอเป็นลูกรักพระเจ้าหรือเปล่าฉันอยากจะบอกว่ากว่าที่เธอจะมีแฟนนะมันยากมากเลยเอาแม่แล้วแบบอะไรลูกรักพระเจ้าคืออะไร คือมีคนเคยบอกฉันว่าอาจารย์ฉันนะคะบอกฉันว่าถ้าเธอมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะนะคะหรือว่ามีคนแบบดูแลค่อนข้างที่จะดีนะเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้หรือว่าพระนะคะ ดูแลดีอืมหรือว่าทำบุญทำทานเนาะไม่ค่อยมีบาปเท่าไหร่เธอจะมีแฟนช้าอืมใช้เวลานานหรือแม้กระทั่งแบบเออตามหาใครสักคนก็คือยังไม่เจอสักทียังแบบไม่ใช่เหมือนแบบ ลูกรักพระเจ้าไงเขาปัดตกออกหมดแบบคนนั้นไม่ดีคนนู้นไม่ดีนะคะนะเพราะฉะนั้นแม่บอกได้เลยว่าเมษาเนี่ยถามว่าจะมีคนแบบเออเข้ามาฮีลใจเข้ามาทำให้รู้สึกดีไหมมันมีแต่ว่ามันมีแบบคนในในประเภทแบบ Devil ไง Devil นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแย่นะคะเพราะว่า Devil เนี่ยจะเป็นคนที่เซ็กซี่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่แบบเอ่อเห็นปุ๊บอ่ะคุณจะมีความรู้สึกว่าตกอยู่ในภวังค์ตกหลุมรักเขานะ แต่ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลเครียดคิดมากนะ กลัวว่าจะแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็วิตกจริตไปเอง แล้วสุดท้ายคุณจะเลิกคุยกับเขาเองนั่นแหละ เพราะอะไร เพราะคุณเห็นว่า Devil เนี่ยช่างโดดเด่นเหลือเกินนะคะ รูปร่างหน้าตาก็ดี คุณจะแบบเครียดคิดมากไปเองค่ะ นอย นอยเอง เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ต้องแก้ไขนะ คุณจะต้องเลิกนอยก่อนนะคะ แล้วก็หันมาชื่นชมตัวเองว่าคุณอะมีดีนะ คุณสามารถเปิดใจคุยกับ Devil ได้นะคะ เพราะว่า Devil นี้นะคะ มาเพื่อสอนบทเรียนของชีวิต คุณจะอยู่กับเขาได้ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนนะเธอ ความสัมพันธ์น่ะ แม่บอกได้เลยว่าเป็นความสัมพันธ์แบบแซบนะคะ เอฟ ดับเบิลยู บี นะคะ Friend with Benefit นั่นเอง หรือว่าอาจจะเป็นแบบคนคุย แต่เป็นคนคุยแบบฮอตอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณกับเขานะคะ สามารถที่จะดำเนินความสัมพันธ์ไปได้ก็คือ การเติม ความซู่ซ่า นะคะ ให้แก่กัน อ่ะ อย่างเช่น คุณอาจจะต้องชวนเขาไปทำกิจกรรมนู่นนี่นี่นั่นอะไรแบบนี้ให้มันดูแบบแตกต่าง แล้วก็ห้ามจมอยู่กับความเศร้า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะมีคนคุย คือเนี่ยดูจากทรงอะไม่มีหรอกแฟนอะ เมษาบอกเลยไม่มี แต่มีคนคุยค่ะ วิธีการมัดใจเขานะ อย่างแรกเลยพยายามทำตัวสบายๆสไตล์เพื่อนนะคะ อย่างที่สองนะก็คือสามารถที่จะคุยกับเขาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ให้กลิ่นอายความเป็นเพื่อนให้มากๆ แต่ว่าก็จะต้องมีลูกล่อลูกชนนะ อย่างที่สามนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยในการที่เอ่อเหมือนถามถึงว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องการมีแฟนไหมอะไรแบบเนี้ย อย่าไปถามเขานะคะ เพราะจะทำให้ Devil หวาดกลัว แต่บอกได้เลยว่าอยู่กับ Devil เนี่ย คุณมีทั้งความทุกข์และความสุขนะคะ พอๆกัน อ่ะ แล้วก็เป็นบทเรียนของชีวิตแล้วกัน ลองดูนะจ๊ะ
เขาคนนี้เนี่ยชอบคุณจริงๆนะคะ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ คิดไปเองมาตลอดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่วิชวิทนะคะ อยู่ในกระจกตรงนี้เนี่ยแหละ อ่ะ จะมาเล่าเรื่องราวให้คุณฟังนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีโอกาสตรงแค่ประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ขาหนูอยากจะให้มันตรงมากกว่านั้น อ่ะ มีวิธีนะคะ คุณจะต้องมีวันเดือนปีเกิดนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ได้แก่คนเกิดอยู่ในมิถุนนะคะ คนเกิด หนึ่ง หก สิบหก ยี่สิบหก ค่ะ คนเกิด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ คนเกิดมิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดอยู่ใน หก สิบหก ยี่สิบหก ค่ะ คนเกิดพฤษภกันมังกรนะคะ หากใช้ไปต่อกับแม่วิชวิทได้เลยนะคะ ใครนะคะอยากจะดูหัวข้ออื่นกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาตรงหน้าโปรไฟล์เนาะ คุณก็จะเห็นนะคะ วิธีการจองดูส่วนตัวนะคะนะ ส่วนใครนะคะอยากจะรู้ว่าแบบแม่ตอบเร็วหรือเปล่า แม่จะตอบภายในอ่าหนึ่งวันนะคะ สำหรับปกตินะคะ ส่วนใครที่สุรุ่ยสุร่ายแม่ขาหนูแบบอยากด่วนเลย ด่วนเนี่ยแม่ตอบให้ในหนึ่งชั่วโมงแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันบ้างนะคะว่าเขาคนนี้เนี่ย มีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ อ่ะ ได้ King of Wands นะคะ ได้ The Hierophant นะคะ ได้อ่า The World นะคะ ได้ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะ เป็นคนที่แบบเออมี power ในการทำงานมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบรักในการทำงานมากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันกับเขานะคะ หรือว่าชอบทำงานเหมือนกันนะคะ หรือว่าแบบเวลาว่างงานอดิเรกอะไรประมาณนี้ คุณก็มักจะแบบนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะชอบเลยนะ เขารู้สึกว่าจริตจักร้านี่มันเข้ากันได้นะคะ ตัวเขาเองนะคะ คิดว่าคุณกับเขาเนี่ยมาเจอกันอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ดึงดูดกันนะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกแบบเอ็นดูคุณเป็นพิเศษด้วยนะคะ คุณกับเขานะคะก็มีสิทธิ์สูงนะที่สามารถพัฒนากันได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นเนื้อคู่กันได้ด้วยในอนาคตนะคะ ด้วยความที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ มีเคมีตรงกันนะคะ มีความชอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายกัน แล้วก็อาจจะอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันซะด้วยสินะคะ ตัวเขานะคะในปัจจุบันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไปคุยกับใครเยอะหรอก ส่วนใหญ่ก็คุยแค่คุณนะคะ คนเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็ไปทำงานนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่า บางครั้งอ่ะหนูก็เห็นว่าเขาแบบนิ่งๆไงแม่ หนูก็ไม่แน่ใจว่าแบบเขาอ่ะชอบหนูจริงๆ หรือว่าแบบหนูคิดไปเอง เขาแบบจริงจังกับหนูขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาฟันธงให้นะ ใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ ก็สามารถที่จะลงเรียนได้นะคะ แต่ต้องมาทำแบบทดสอบก่อนนะคะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนแบบเออเรียนแบบเอ่อสดนะคะ กับแม่นะ การเรียนแบบสดก็คือสามารถถามตอบได้อะไรประมาณนี้เลยนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ จุกๆตรงนี้นะคะ สามารถถามพี่แอดมินได้ว่าทำอย่างไรนะคะ แบบทดสอบ ส่วนใครแบบหนูไม่ค่อยมีเวลาแล้วงบหนูก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ แม่ให้นะคะ สองใบเทานะคะ เรียนแค่ ยี่สิบสอง ใบนะคะ Basic Major Arcana คุณสามารถที่จะดูดวงได้เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นแบบวิดีโอนะจ๊ะนะ Major Arcana ยี่สิบสอง ใบ ถ้าอยากเรียนก็บอกพี่แอดมินได้นะคะ ช่องทางเดียวกันนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันดีกว่า คุณคิดไปเองหรือเปล่า หรือเขาชอบคุณจริงๆ ไหนดูซิได้ อ่ะ Queen of Pentacles นะคะ ได้ Two of Swords นะ Nine of Pentacles อู้ The World ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ใบสุดท้ายเธอ เธอได้สองถ้วยเธอ ถ้าเกิดใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วแบบรู้จักนะคะ สองถ้วยอ่ะ มันแปลว่าความรักที่ดีที่สุดแล้วเธอ มันอยู่กับเธอ อ่ะ ลูกดวงฉันที่มาเจอคลิปนี้โชคดีมากนะคะ คุณคือคนที่เขารักจริงๆ คุณไม่ใช่แค่คนที่เขาชอบหรือรู้สึกดี เขารักคุณเขาแล้วนะคะ เนื่องจากวิถีชีวิตนิสัยนะคะ บุคลิกภาพนะคะ หรือว่าโปรไฟล์สังคมที่อยู่เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากๆนะ เลยทำให้แบบแทบจะไม่ต้องแบบปรับจูนอะไรกันมากมายเลยนะคะ เขาก็รู้นะคะว่าคุณมีรสนิยมยังไง แล้วเขาก็ชอบตัวคุณโดยที่แบบไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเลย เขาชอบทุกอย่างที่รวมออกมาเป็นคุณค่ะ มัน perfect แล้ว มันเหมาะสมแล้วสำหรับเขา สิ่งที่ทำให้เขาไม่ค่อยมั่นใจมีแค่ข้อเดียวนะ ก็คือตัวคุณเนี่ยจะ ไปชอบคนอื่นหรือเปล่า คุณมีคนในใจแล้วหรือเปล่า เพราะตัวคุณนะคะ ก็ดูเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ตัวเขาก็เป็นกังวลเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ ใครชอบคำทำนายนี้ของแม่วิชวิตนะคะ สามารถที่จะเอ่อเคลมคำทำนายเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ฉากใหม่ฉันหน่อยว่าแบบน่ารักไหม จึ้งไหมนะคะ ก็จะแบบเออไม่อยากจะให้ใครมาแบบเออก๊อปปี้ฉันอะฉันก็เลยเปลี่ยน
ถ้าคุณทำเป็นไม่สนใจเขาเนี่ย อยากรู้จังเลยค่ะแม่วิชวิตว่าเขาจะสมสารมาหาหนูบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่าอุ๊ยกระแสตีกลับหนูต้องสมสารไปหาเขาอ่ะเดี๋ยววันนี้แม่วิชวิตนะคะ จะมาดูให้นะคะนะ ใครนะคะที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้มีโอกาสตรง แปดสิบ นะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิด สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ มิถุนตุลกุมนะ สุดท้ายนะคะ พิจิกนะคะ หนึ่ง แปด สิบแปด ยี่สิบแปด ค่ะ นอกนั้นคือตรงแค่ สามสิบ พอนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบหนูงบน้อยแม่แม่แบบเออ มีความเมตตาหนูบ้างไหมคะแม่คะอ่ะแม่เมตตานะคะ เพราะว่าอ่าสองปีแล้วที่ฉันไม่ได้จัดโปรสองไม่ใช่สองดิสามปีแล้วนะที่ไม่ได้จัดโปร เอาไปเลยโปรลับมีนาคมนะคะหนึ่งแบงค์แดงรอสองวันได้สามข้อหนึ่งแบงค์แดงรอสองวันได้สามข้อนะคะ กดไปที่หน้าแม่นะแล้วบอกว่าโปรลับนะคะ ส่วนใครที่แบบอ่ะหนูไม่อยากรอค่ะ หนูสุรุ่ยสุร่ายก็เธอก็สามารถที่จะจองได้นะ ภายในหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแม่จะตอบนะคะสำหรับโปรด่วนนะ แต่ราคาก็แบบ สุรุ่ยสุร่ายอะเนาะ ส่วนใครนะคะที่แบบหนูหนูแบบกลางๆค่ะแม่ หนูแบบไม่กล้าต่อล้อต่อเถียงเลยมากมาย หนูรอหนึ่งวันได้นะคะ ก็จะได้ราคาปกตินั่นเองนะอ่ะดูซิว่าเขาจะสมสารกลับมาหาเธอไหมนะ ได้ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ได้ Five of Cups นะคะ Four of Swords นะคะ Two อ่า Four of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Cups นะ คือตัวเขาเองอ่ะ มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณคงจะไม่ได้แบบ เออ เปิดใจให้กับเขาจริงๆนะคะ ในช่วงแรกๆเขาจะ อ่า หลังจากที่คุณนิ่งไปนะ ประมาณแบบ เร็วสุดคือ สิบ ชั่วโมงนะคะ ช้าสุดคือ สิบ วันนะคะ หลังจากที่เริ่มนิ่งวันนี้นะคะ นะ เขาจะมีความรู้สึกเสียใจ นอย เศร้า ปรึกษาคนรอบตัวว่าคุณจะหายไปหรือเปล่า คือมีความแบบกระวนกระวายใจอย่างยิ่งนะคะ ถามว่าซมซานไหม เขาจะดูก่อนค่ะว่า ถ้าเกิด อ่า เงียบไปประมาณ สิบ วันเนี่ย ตัวเขาจะกลับมาในวันที่สี่นะคะ มาขอโอกาสคุณ แต่ถ้าคุณยังคงแบบแม่หนูแบบหนู หนูจะตัวเป็นตัวตึง หนูจะแบบ เออ ไม่ให้เขากลับมาค่ะ หนูจะแบบเล่นตัวอะไรแบบเนี้ย แกฉันบอกให้นะ คนคนนี้เป็นคนที่ความอดทนต่ำมากนะจ๊ะ เขาจะมาง้อแกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดเขากลับมาแล้วนะคะ มาง้อแล้วนะ กรุณานะคะ ให้อภัยเขานะคะ เพื่อที่จะได้ไปต่อ แต่ถ้าคุณไม่ให้อภัยเขา ตัวเขาพร้อมที่จะเดินหน้าหนีจากคุณไปเลยนะ เออ คนนี้ท้อแท้ง่ายเหลือเกินค่ะ แต่เวลาเขาแบบงอนเรานะ เราก็แบบ เออ ตื้อเขาเต็มที่แบบง้อเขาเต็มที่ทำไมอะ ทำไมมันเป็นแบบนั้นคะแม่ ตัวเขาเองนะคะ มีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ มีความหวาดระแวงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบพื้นฐานในชีวิตนะ การเติบโตมานะคะ เขาอาจจะไม่ได้รับความรักอย่างเต็มที่ ก็เลยมีความหวาดระแวง มีความกลัว มีความไม่กล้า มีความรู้สึกว่าตัวเขาไม่คู่ควรกับใครนะคะ นะ อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาด้วยนะคะ อ่ะ แล้วหนูอยากรู้ว่าแบบถ้าหนูให้อภัยเขาเนี่ย เขาจะเป็นคนดีขึ้นไหมนะ เดี๋ยวแม่จะสับให้นะคะ ใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ แม่จะมี อ่า คอร์สอยู่ สอง คอร์สนะ คอร์ส เจ็ดสิบแปด ใบเต็มนะคะ อันเนี้ยอยู่ที่ สิบ ใบเทานะจ๊ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงกว่าจะจบ ส่วนใครนะคะที่แบบหนูอยากจะรู้พื้นฐานนะคะ สามารถที่จะทำอาชีพได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ ยี่สิบสอง ใบ Major Arcana แม่ให้ สอง ใบเทานะคะ เรียน สาม ชั่วโมงแบบวิดีโอจ้ะ แล้วก็ดูได้ตลอดชีวิตเนาะ อ่ะ ทักพี่แอดมินมาได้นะคะ ไหนขอดูหน่อยว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณไหม อ่ะ ใบแรกอดีตคือ สิบ ดาบนะคะ อ่า ใบต่อมานะคะ ปัจจุบันคือ Ace of Wands ค่ะ และใบสุดท้ายในอนาคตนะ คานทีนะคะ King of Cups บอกได้เลยว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณแน่นอนนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนดีมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณภูมิใจนะ เพราะคุณเป็นคนที่เมตตาเขามากๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดี คุณยังอยู่ตรงเนี้ยเพื่อเขาอะ เขาขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ความผิดครั้งนี้นะคะ ตัวเขาอยากจะขอโทษจากใจจริง แต่ว่ามี มีปัญหาเรื่องการแสดงออกอะเธอ เขาจะกลับมาขอโทษเธอแค่ครั้งเดียว จะมาง้อแค่ข้อแค่รอบเดียวเท่านั้น แค่นั้นแหละนะจ๊ะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้นะคะ สามารถเคลมคำทำนายไว้ได้เลยจ้า เขาคนนี้ชอบเราไหมนะคะ เดี๋ยวจะมาลอง brush Barbie ให้กับทุกคนดูนะคะ นี่คืออันที่หนึ่งนะคะ นี่คืออันที่สองนะ จะมาดูกันนะคะว่าเขาชอบเราหรือเราคิดไปเอง อ่ะ อันนี้ brush Barbie แก้มข้างที่หนึ่งนะ เป็นแบบนี้ สีนี้นะคะ สีก็จะจะออกแนวมันๆ แต่ว่าจะอยู่ได้นานนะคะ สี brush สีดำนะคะ Magic Brush นะ ส่วนถ้าเกิดเป็น Barbie brush สีธรรมดานะคะ สีชมพูก็คือปาดครั้งเดียวก็รู้เรื่องเลย แต่เนี้ยจะอยู่ได้แบบเออไม่ไม่ได้ทั้งวันเท่ากับข้างนี้นะ ข้างไหนนะคะที่เรารู้สึกชอบมากที่สุดหรือว่าอยากจะได้นะคะ กดในตะกร้าได้นะ มาดูกันสำหรับข้างแรกนะคะ เขาชอบเราหรือเปล่าคะแม่หมอ อู้ได้ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ได้ Ace of Wands นะคะ ใบสุดท้ายคือ Eight of Pentacles กองนี้บอกเลยว่าชอบนะคะ เราก็ชอบมานานมากแล้วด้วย อาจจะชอบกันมาเกือบประมาณแบบ แปด สัปดาห์ได้แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าคุ้นเคยกันมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นตัวเราเขาชอบหมดเลยนะ ชอบทั้งนิสัยรูปร่างหน้าตานะคะ คนคนนี้อยากจะบอกว่าเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะสำหรับคนข้างนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าจะมีข่าวดีจะมีคอมมิชเมนต์แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเราไปต่อกับคนข้างนี้นะคะนะส่วนข้างที่สองนะคะ ข้างสีชมพูได้อะไร ได้ The Fool นะคะ ได้ Three of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Swords เราอาจจะดูดุเกินไปหน่อยนะคะ ในสายตาเขาอะถามว่าชอบไหมยังไม่ได้ชอบมากนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ เหลือแค่ว่าเราจะต้องลดอาการดุลงนะคะ ให้น้อยลงกว่าเดิม เพราะตัวเขาคิดว่าถ้าดุแบบนี้ตั้งแต่แบบเริ่มต้นอะเขากลัวว่าเขาจะแบบไม่สามารถควบคุมเราได้นะคะ ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพิจารณาดูอีกทีว่าแบบ เออ เรา เราจะไปต่อกับเขาได้ยังไง คือเราจะแบบมีวิธีที่แบบจะมีด้านที่อ่อนโยนบ้างไหม หรือว่าจะดุแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนคนนี้ของกองที่สองนะคะ ต้องพูดเยอะหน่อย เพราะว่าตัวเขาอะไม่ได้ชอบคนดุนะ ตัวเขาชอบคนใจดีนะคะ อ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็ชอบคนที่ให้ความเป็นอิสระต่อเขาอะอันนี้ขอเสริมไปให้คนที่แบบกำลังดิวดิวอยู่สำหรับแก้มข้างที่สองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบเอาไปทำตามแล้วก็ได้ผลนะคะ ก็มาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ